เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้ รีวิวรถตู้ทั้งสองคันให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆ รถตู้ custom นะครับ ชุดยกที่ได้เป็นชุดยกของเรา handmade นะครับ คันนี้ ส่วนคันสีขาวบอลนี้ทำเสร็จไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนคันสีขาวทองนี้ เพิ่งทำเสร็จเมื่อไม่นานนี้นะครับ ก็ ส่วนคันบอลนี้ได้นาทำการปรับปรุงช่วงล่างเพิ่มเติมคือได้กันสะบัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ ใส่ยางเป็นยางเบอร์สามสิบห้านะครับ สามหนึ่งห้า เจ็ดห้าสิบหกนะครับ สัดส่วนความสูงสองคันนี้ ยกที่ห้านิ้ว พอๆกันนะครับ ความสูงนะครับ เพื่อนๆดูไล่ๆกันใกล้เคียงนะครับ งานของเราเป็นงานชุดยกโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ feeling การขับนี้ดีเยี่ยมทุกคันเลยนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการทดสอบเรียบร้อยแล้ว เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยคือประตู ติดที่ ฐานล้อนะครับ เวลาเปิดก็ทำการปรับปรุงแก้ไขให้อยู่ นะครับ เอาละครับ รถตู้ super custom นะครับ เดี๋ยวจะดูรอบๆตัวรถกันเลยนะครับ นะครับ ส่วนคัน สีขาวทองนี้ยางได้ยางเป็นเบอร์ สองแปดห้า เจ็ดห้าสิบหก นะครับ ออฟเซ็ตล้อเป็น ลบที่ ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ สัดส่วนความสูงห้านิ้วลงตัวพอดีเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราดูที่รอบๆตัวรถกันอีกสักหน่อย นะครับ ความสูงก็ไล่ๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆตัวรถก่อนแล้วก็มาดูช่วงล่างกัน อีกนิดนึงนะครับ ดูคัน ดูคัน คันที่ทำเสร็จแล้วก่อน นะครับ นี่เลยครับ ปีกนกได้เป็นปีกนกปรับองศาด้วยนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับเป็น ชุดคิดของเราเองนะครับ โช้คอัพหน้าได้เป็น โช้ค mono sub tank ปรับแปดระดับของ Profender ครับ นะครับ ดูชุด drop ของเรานะครับ ชุด drop นี่ครับ อืม มีความหนาแข็งแรงทนทานมีชุดค้ำหน้าเสร็จเรียบร้อย นะครับที่สำคัญก็คือคอมาก็หนาเหมือนเดิม นะ ระดับความชันของเขาก็ ไม่ชันนะครับ อืม ดูชุดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เราก็จะมาดูชุดหลังกัน นะครับ ชุดคาน drop หลัง นะครับ แล้วก็ชุดค้ำหลัง มีทั้งค้ำข้างหน้าค้ำข้างหลังนะค้ำหลังก็จะเป็นฝากที่กันโคลงเข้าไปด้วย นะครับ อืม เสร็จแล้ว แล้วก็ ส่วนด้านหลังก็เป็นชุด drop หลังครับ อืม นะครับ สปริงที่ได้คันนี้เป็นสปริงสีเหลือง อ่า ตัวนี้ต้องเอ่อเจาะลึกที่ยี่ห้ออีกนิดนึงนะครับ ไม่ระบุนะครับ เอ่อเข้าใจว่าน่าจะเป็นคิงนะครับ สปริงคิง นะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวดูชุดหลังใกล้ๆกันอีกนิดนึง ครับ ชุด drop track bar หลังครับ ก็ drop ลงมาตามตัวเลขเลยนะครับ ส่วนโช้คหลังยังเป็นโช้ค ซูเปอร์ นะครับ คายาบ้าซูเปอร์อยู่นะครับ อืม ก็ใช้ไปก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่อง หนึ่ง เค แซด นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่ง เค อ่า ปั๊มเป็นปั๊มสายแปลงแล้วนะครับ เกียร์ automatic สี่ speed ครับ มี snorkel เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ อ่า เอาละครับ เดี๋ยวดูคันนี้ต่ออีกนิดนึงนะครับ คลิปนี้อาจจะให้เพื่อนๆดูได้ ยาวๆนิดนึงนะครับ เต็มๆหน่อยนะครับสำหรับแฟน คลับเพื่อนๆของเรานะครับ คันนี้ส่วนน้องเจ้าของรถเขาได้ไปติดตั้งวิน ที จี เอ็ม นะครับมา ส่วนกันชน roll bar หน้าก็ ทำการ สร้างขึ้นมานะครับ จากสำนัก เดี๋ยวสืบให้อีกทีนึงครับว่าทำจากที่ไหนนะครับ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ กันแคร้งอลูมิเนียม โช้คเป็น mono sub tank Profender นะครับ เช่นกัน ปีกนกก็เป็นของ handmade อีกเช่นเดิมนะครับ ล้อเป็น บี เอฟ เออล้อเป็นคูเปอร์นะครับสามหนึ่งห้าเจ็ดห้าสิบหกนะครับ โอเค พอดีพอดีนะครับ คลิปนี้ประมาณ หกนาที ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชม นะครับ ขอบคุณครับ